วันนี้ผมจะมาสอนกระโดดสูงใน E1 มาครับ อุ้ยอุ้ย โบโบ ผมจะหนีกัน หนีกัน ผมจะกินโคลา เงา แล้วก็วิ่ง วิ่งไปแล้วก็เหินนับนี่ อันนั้นเครื่องประดับนะครับ ไอ้เขียวๆบนเพื่อนอะ เนี่ย เป็นไงผมเก่งไหม เนี่ย เครื่องประดับเพื่อนโคตรเจ๋งอะ เออ นี่ เจ๋งไหม เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนอะ เพื่อนใจร้าย เฮ้ย เฮ้ย เกือบโดนโบโบกินแล้วนะครับ เฮ้ย โอ้โห เนี่ย What the hell? What the hell? ถ้าเพื่อนๆคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย.